Everybody get your fucking hands up.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gaz dil นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันเช่นเคย กับ ไอ ดี Server สามร้อยยี่สิบสอง อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับ ขออนุญาตเปิดมาในส่วนของโบนัสเติมเงินเหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่ดูว่า ไอ ดี ผมเนี่ยเป็นสายฟรีจริงไม่มีการเติมเงินนะครับผม ในส่วนวันนี้นะครับผมก็ได้ทำการอัพตัวหมาเฝ้าบ้านแมนขึ้นสี่ดาวเรียบร้อยนะครับผมก็จะมาอัปเดตให้ดูแล้วกันนะครับผมว่าผมได้อัพอะไรไปบ้างนะครับผมแล้วก็ได้มีการปรับเปลี่ยนของนิดนึงนะครับผมตอนนี้พลังโดยรวมของตัวหมาเฝ้าบ้านแมนของผมก็อยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะครับผม มาดู status กันหน่อยละกันนะครับผมพลังโจมตีตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น นะครับส่วน เอช พี เนี่ยอยู่ที่ สามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น นะครับผม ก็หมาเฝ้าบ้านแมนของผมนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่กรอบทองบวกห้านะครับผมปลดขีดจำกัดก็อยู่ที่สี่ดาวนะครับผมกำลังจะทำสามดาวม่วงนะครับผมขาด แต่จิ๊กซอว์สีม่วงนะครับผมน่าจะฟาร์มอีกประมาณสักสองวันนะครับ ในส่วนของทักษะนะครับก็สามารถปลดทักษะขั้นพัฒนาได้แล้วนะครับผมแต่ตอนนี้ก็ขาดตัวตาต่อสู้นะครับผมก็คงต้องเก็บอีกสักระยะหนึ่งนะครับผม ในส่วนของอุปกรณ์นะครับผมก็ได้มีการปรับเปลี่ยนนะครับผมจากเดิมเนี่ยตอนแรกผมก็จะใส่เป็นเซตป่าเถื่อนนะครับผมก็จะมีทั้งคุณภาพสีส้มปนกับสีม่วงนะครับผมตอนนี้เนี่ยผมได้เปลี่ยนมาเป็นคุณภาพสีส้มทั้งหมดนะครับผมแต่เป็นคละเซตนั่นเองนะครับผมชิ้นแรกเสื้อก็จะเป็นเสื้อป่าเถื่อนเหมือนเดิมนะครับผม เอช พี กับ เอช พี เปอร์เซ็นต์ อัพอยู่ที่สามดาวนะครับผม ชิ้นถัดมานะครับผมรองเท้าเนี่ยก็ใส่เป็นรองเท้าอัศวิน เอช พี กับความไวนะครับผมส่วนกางเกงเนี่ยได้ใส่เป็นกางเกงมาเฟียคุณภาพสีส้มนะครับ เอช พี สองแถวนะครับผมอัพไปอยู่ที่สองดาวนะครับ ส่วนชิ้นสุดท้ายนะครับผมก็ใส่เป็นหมวกต่อสู้นะครับผมคุณภาพสีส้มนะครับเป็น เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ แล้วก็โจมตีนะครับผมอัพไปอยู่ที่สามดาวนะครับผม ในส่วนของแผ่นทักษะนะครับผมผมก็ได้เปลี่ยนมาแผ่นหนึ่งนะครับผมจากเดิมเนี่ยก่อนหน้านี้ การ์ด buff ต่อสู้ผมจะใช้เป็นคุณภาพสีม่วงนะครับผมตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนมาเป็นคุณภาพสีส้มแทนนะครับผม option รองเนี่ยก็ได้เป็นอัตรา critical นะครับผมผลต้านทานอัตราต้านทาน เอช พี แล้วก็พลังโจมตีนะครับ ผมก็จะขอมาลองในส่วนของลานประลองหน่อยละกันนะครับผมมาดูกันว่าตัวหมาเฝ้าบ้านแมนเนี่ยผมจะ ulti ได้แรงขนาดไหนนะครับผมตอนนี้เนี่ยเลือดก็อยู่ประมาณ สามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น นะครับ ทีมที่ผมจัดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมตอนนี้ผมจะให้ตัวด้วงเนี่ยมายืนด้านหน้าแทนนะครับเพื่อที่จะได้ passive ของตัวหมาเฝ้าบ้านแมนด้วยนะครับผมตอนแรกเนี่ยผมจะใส่เป็นแทงท็อปนะครับผมแต่เอาไปมาผมคิดว่าแบบนี้ดีกว่านะครับผมลองดูนะครับ คนแรกที่ผมจะท้าสู้นะครับผมก็ต้องเป็นอันดับที่สามนะครับผมเป็นคุณแสนชัยนะครับ ฝั่งผมได้เปิดก่อนนะครับผมในตัวหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับโอ้โห ulti มาอยู่ที่หกล้านสองแสนนะครับผมแถวหน้าเขาก็ตายไปก่อนถึงสามตัวเลยนะครับ หลังจากปรับเปลี่ยนของมาใหม่เนี่ยรู้สึกว่าตัวหมาเฝ้าบ้านแมนจะ ulti ได้แรงขึ้นกว่าเดิมมากนะครับผม ถือว่าได้เปรียบเลยนะครับผม turn แรกมาแบบนี้นะครับ ทีมเขาได้สวนมาบ้างนะครับผมตัวจีนอส ulti มาอยู่ที่สิบล้านนะครับแต่ทีมผมเนี่ยก็ยังยืนไหวอยู่นะครับผม เข้าสู่ turn ที่สองนะครับผมหมาเฝ้าบ้านแมน ulti ไปนะครับโอ้โหตัวเดียวหนึ่งล้านแปดแสนนะครับผม แรงมากครับผมโอ้โห ขนาดตัวเดียวนะครับ ยุง ulti ตามนะครับผมกิโลกิโลเขาตายไปนะครับตอนนี้ฝั่งเขาเหลือแค่ตัวด้วงแค่ตัวเดียวนะครับผมยุงไล่โจมตีไปสองรอบนะครับผมแล้วก็เป็นตัวด้วงต่อยธรรมดาไปนะครับยุงไล่โจมตีอีกด้วงเขาติดไม่ย่อท้อนะครับผม แล้วก็ ulti ฮิวเลือดให้กับตัวเองขึ้นมานะครับ เข้าสู่ turn ที่สามนะครับผมหมาเฝ้าบ้านแมน ulti ไปนะครับหนึ่งล้านโอ้โหเรียบร้อยนะครับผมปิดฉากไปทำให้ตัวผมเนี่ยชนะขึ้นมาอยู่ในอันดับที่สามได้นะครับ ถัดมานะครับผมก็ขอท้าสู้ในอันดับที่สองนะครับก็จะเป็นคุณจีนอสแม็กพาวเวอร์นะครับผม หมาเฝ้าบ้านฝั่งเขาได้เปิดก่อนนะครับผม ulti โอ้โหสี่ล้านสองแสนนะครับผมกิโลกิโลเกือบตายนะครับหมาผมสวนนะครับผมราชาน่านฟ้าเขาตายไปก่อนนะครับผม โอ้โหยุงผม ulti ใส่กิโลกิโลเขาตายเลยนะครับ ยุงเขา ulti ได้แรงมากนะครับผมสี่ล้านหนึ่งแสนนะครับจีนอส ulti ตามมาอยู่ที่เก้าล้านนะครับผมตอนนี้เหลือเป็น ฝั่งละสี่ต่อสี่นะครับ เข้าสู่ turn ที่สองนะครับผมหมาเฝ้าบ้านเขา ulti มายุงผมไม่ไหวนะครับผมยืนไม่ไหวจริงๆนะครับ หมาเฝ้าบ้าน ulti สวนบ้างนะครับผมหนึ่งล้านสองแสนนะครับแทงท็อป ulti ตามนะครับผม ยุงเขาไม่ตายนะครับผม ulti ฮิวเลือดขึ้นมาอีกนะครับ ตามด้วยตัวจีนอสนะครับผม ulti สวนมา สามล้านแปดแสนนะครับผม เข้าสู่ turn ที่สามนะครับ ulti มานะครับผม หมาเฝ้าบ้านผมได้ ulti สวนบ้างนะครับโอ้โหยุงเขาติดไม่ย่อท้อนะครับผม แทงท็อป ulti ตามไปนะครับ อือหือ เรียบร้อยครับผมตอนนี้ฝั่งผมเหลือแค่สองตัวนะครับก็จะเป็นตัวหมาเฝ้าบ้านกับตัวแทงท็อปนะครับผม หมาเฝ้าบ้านได้ ulti คืนบ้างนะครับ จีนอสเขาก็ตายไปก่อนนะครับผม แทงท็อป ulti ตามนะครับ น่าจะเอาด้วงเขาไม่ลงนะครับผมดูท่าทางแล้วนะครับ หมาเฝ้าบ้านแมนผมได้ ulti สวนบ้างนะครับผม หมาเฝ้าบ้านเขาติดไม่ย่อท้อนะครับแทงท็อปผม ulti ตามด้วยนะครับผม ก็ยังไม่ตายนะครับถึกเหมือนกันนะครับผม เข้าสู่ turn ที่หกแล้วนะครับผมหมาเฝ้าบ้านเขา ulti มานะครับ โอ้โหหมาเฝ้าบ้านผมยังไหวนะครับผม ulti สวน ติดไม่ย่อท้ออีกนะครับผมโอ้โห แทงท็อป ulti ตามอีก ห้าแสนแปดหมื่นนะครับผมก็ยังไม่ลงนะครับผมถือว่าถึกมากนะครับ เดี๋ยวคงต้อง เปลี่ยนของให้กับตัวแทงท็อปหน่อยแล้วกันนะครับผมเพื่อที่จะได้ ulti ได้แรงขึ้นนะครับ โอ้โหรอบนี้หมาเฝ้าบ้านเขาตายไปก่อนนะครับผมแทงท็อป ulti ตามไปนะครับ ด้วงเขา ulti มานะครับผมติดโล่แทงท็อปนะครับ แล้วก็หมาเฝ้าบ้านแมนได้ ulti รอบนี้ เจ็ดแสนหก นะครับผมโดนสะท้อนใส่ตัวเองกลับมาด้วยนะครับผม ดวงเขา ulti มาก็ติดโล่นะครับ เข้าสู่ turn ที่เก้าแล้วนะครับผมหมาเฝ้าบ้านแมน ulti ไป โอ้โหโดนสะท้อนตายซะเองนะครับผม เอาด้วงเขาไม่ลงจริงนะครับผม turn ที่สิบแล้วนะครับ turn สุดท้ายนะครับผม ulti ไปที่ สี่แสนแปดหมื่น นะครับผมแล้วก็ด้วงเขางัดหิวเลือดขึ้นมาอีก ก็จบกันไปนะครับผมใน turn ที่สิบนะครับทีมผมเนี่ยมาท้าสู้ไม่สามารถที่จะเอาชนะได้ก็จึงได้แพ้ไปนะครับผมถัดมาก็ขอท้าสู้ในอันดับที่หนึ่งเลยแล้วกันนะครับผมก็จะเป็นคุณไซเบอร์นั่นเองนะครับ ฝั่งเขาได้เปิดก่อนนะครับผมโดยตัวยุงนะครับ โอ้โหสี่ล้าน แรงมากนะครับผมแทงท็อปผมตายไปก่อนแล้วนะครับ หมาเฝ้าบ้านผมสวนบ้างนะครับผมห้าล้านแปดแสนนะครับผมยุง ulti ตามนะครับราชานั่นฟ้าเขาตายไปก่อนนะครับผมกิโลกิโล ulti หนึ่งล้านเจ็ดแสนนะครับ แล้วก็จีนอสเขา ulti สวนมานะครับผม เก้าล้านสามแสนนะครับผม ทีมผมเหลือแค่สามตัวนะครับ เข้าสู่ turn ที่สองนะครับผมยุงเขาได้ ulti ก่อนนะครับ สี่ล้านนะครับผม โหยุงผมเกือบตายนะครับผม หมาเฝ้าบ้านได้ ulti สวนไปนะครับสี่ล้านหกแสนนะครับ ยุงผมได้ ulti บ้างนะครับสองล้านเก้าแสนเกโลเกโลเขาก็ตายไปก่อนเหมือนกันนะครับจีนอส ulti สวนมาอยู่ที่ห้าล้านโอ้ สามตัวดวลห้าล้านนะครับ ด้วง ulti หิวเลือดขึ้นมานะครับผมหมาเฝ้าบ้านก็ยังไม่ตายนะครับ ยุงไล่โจมตีมาอีกนะครับผมหมาเฝ้าบ้านเรียบร้อยนะครับโดนสะท้อนตายไป โอ้โห ulti ไปรอบนี้เบามากนะครับผมหนึ่งล้านแปดแสนเองนะครับสองตัว โหยุงไล่โจมตีมานะครับผมยังไหวอยู่นะครับ ก็เข้าสู่ turn ที่สี่นะครับสุดท้ายนะครับผมยุงเขา ulti มาปิดฉากไปนะครับผมทำให้รอบนี้ผมก็แพ้ไปอีกรอบหนึ่งนะครับผมขอท้าสู้อีกสักคนหนึ่งแล้วกันนะครับผมในคนสุดท้ายนะครับในอันดับที่สิบแล้วกันนะครับผมซึ่งคนนี้เนี่ยเขาก็มาท้าสู้ผมบ่อยเหมือนกันนะครับก็จะเป็นคุณสเลเยอร์นั่นเองนะครับ ฝั่งเขาได้เปิดก่อนถึงสามตัวนะครับผมก็จะเป็นตัว tank top ที่ ulti ไถมาก่อนนะครับผม ตามด้วยตัวยุงนะครับผม ulti สามล้านเจ็ดแสนนะครับ โกลเด้นบอล ulti ตามมานะครับผม turn ผมบ้างนะครับหมาเฝ้าบ้าน ulti ไปอยู่ที่หกล้านหนึ่งแสนนะครับผมแต่ติดโล่ tank top เขานะครับผม ยุง ulti รอบนี้สามล้านสามแสนโอ้โหสองตัวเลยนะครับผมก็ ตัวโบลอสที่อยู่แถวหน้าเนี่ยตายตามนะครับผมโดย passive ของตัว เซตป่าเถื่อนนะครับ turn ที่สองนะครับผม tank top ulti มาเหมือนเดิมนะครับ ยุงไล่โจมตีราชานั้นฟ้าตายไปก่อนนะครับผมยุง ulti ตามมานะครับสองล้านหกแสนนะครับผม หมาเฝ้าบ้าน ulti มารอบนี้สามล้านห้าแสนนะครับผมยุงไล่โจมตี tank top เข้าตายไปก่อนนะครับ tank top ผม ulti สวนนะครับ โอ้โหยุงไล่โจมตียุงเขาเรียบร้อยนะครับผม เกโลเกโล ulti ไปรอบนี้นะครับ แล้วก็ยุงไล่โจมตีด้วงเขาอีก แปดแสนสามหมื่นนะครับผมด้วงต่อยธรรมดาด้วงเขาเรียบร้อยนะครับ เข้าสู่ turn ที่สามนะครับผมฝั่งเขาเหลือแค่ตัวโกลเด้นบอลนะครับผม หมาเฝ้าบ้านแมน ulti ไปหนึ่งล้านสองแสนปิดฉากไปนะครับผมทำให้รอบนี้เนี่ยผมก็ชนะได้นะครับ สุดท้ายจริงๆนะครับผมก็ขอท้าสู้ในอันดับที่หกแล้วกันนะครับซึ่งวันนี้เขามาท้าสู้ผมถึงสองรอบนะครับผมคุณน้อยนะครับผมก็ขอเอาคืนสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผม ฝั่งเขาได้เปิดก่อนนะครับผมโดยตัวหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับ อันติมา สามล้านหนึ่งแสนนะครับผม หมาเฝ้าบ้านผมได้สวนบ้างนะครับห้าล้านหกแสนนะครับผมยุงเขาตายไปก่อนนะครับอาจจะได้เปรียบนะครับผมรอบนี้กาโร่เขาอันติมา สามล้านสองแสนนะครับผม โอ้โหตามด้วยตัวจีนอสนะครับยุงผมน่าจะตายซะก่อนนะครับผมสิบล้านนะครับ ไม่ไหวจริงๆนะครับผม คิดว่าจะชนะได้แล้วซะอีกนะครับ ถ้าแบบนี้น่าจะแพ้นะครับ ดวงผมอันติหิวเลือดขึ้นมานะครับโอ้โหกาโร่เขาตายไปก่อนนะครับผม หมาพ่อบ้านเขาอันติมานะครับเก้าแสนแปดนะครับผมหมาพ่อบ้านผมอันติสวนบ้างสามล้านเจ็ดแสนนะครับกิโลกิโลเขาตายก่อนแล้วนะครับผม ถึง turn แทงท็อปบ้างนะครับ ulti ไปนะครับผมเก้าแสนเก้านะครับ ตามด้วยด้วง ulti หิวเลือดขึ้นมานะครับผม turn ที่สามแล้วนะครับผม หมาพ่อบ้านผม ulti สวนบ้างนะครับหนึ่งล้านสามแสนนะครับผมจีนอสเขา ulti คืนมา สามตัวโดนอยู่ที่หกแสนสามนะครับผม ก็ถือว่าเบานะครับ ด้วงต่อยธรรมดาไปนะครับผมก็เรียบร้อยนะครับวันนี้ถือว่าได้แก้แค้นได้สำเร็จนะครับผม วันนี้ผมก็ทำได้ดีที่สุดในอันดับที่สามเท่านั้นนะครับยังไงก็รับของรางวัลหน่อยละกันนะครับผม ก็จบไปนะครับผมสำหรับการพาตัวหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับผมสี่ดาวที่เพิ่งอัพมานะครับผมถือว่าพอใช้ได้เลยนะครับผมจากเดิมเนี่ยที่ใส่เป็นเซตปลาเถื่อนนะครับผมเปลี่ยนมาใส่เป็น option เอช พี นะครับผมแบบคลาสเซตนะครับก็ถือว่าแรงพอสมควรนะครับผมยังไงเนี่ยก็คงต้องรอผมปลดล็อกทักษะขั้น พัฒนา ไปจนถึงทักษะขั้นสูงนะครับผมแล้วก็รออัพปลุกตื่นจนถึง สี่ดาวม่วงด้วยนะครับผมก็คงจะทำ damage ได้แรงกว่านี้นะครับผม ในส่วนวันนี้ผมก็ขออนุญาตจบคลิปวิดีโอแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผม ก่อนจากกันไปนะครับผมก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมด้วยนะครับวันนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ